Ball's come loose and the chase is on. Has a hit! Now it's Cruyff. He's had a shot! Big moment! And here's Cruyff. He's left his man. Cruyff! Goal! Well, it's certainly no fluke when you see a player of his caliber manufacture a goal that will surely seal the deal on this contest.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับในคลิปนี้ผมขอเริ่มต้นรีวิวนักเตะแพ็คใหม่ Iconic Moment บาร์เซโลนาด้วยนักเตะคนนี้เลยครับเจ้าของฉายานักเตะเทวดาโยฮันครัฟหรือว่าโยฮันคไรฟ์นะครับแล้วแต่จะเรียกเลยนะครับในเวอร์ชัน Iconic Moment ครั้งแรกของเขาใน PES 2021 นะครับนี่เป็นเวอร์ชั่นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเมื่อทำเลเวลตันแล้วเนี่ยค่าพลังทะลุ 101 เลยทีเดียวนะครับณตำแหน่ง SS หรือว่า Second Striker กองหน้าตัวต่ำนะครับครัฟด้วยวัย 30 ปีครับเท้าหลักคือเท้าขวานะครับนอกจากกองหน้าตัวต่ำแล้วยังสามารถเล่นหน้าเป้าปีกซ้ายปีกขวาได้หมดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ SS 101 นะครับถ้า CF เนี่ย 99 นะครับ LMF 91 RMF 91 นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ ถ้าจับไปยืนเป็นปีกซ้ายปีกขวาจะมีค่าพลังเท่าไหร่นะครับปีกซ้ายเนี่ย 96 นะครับปีกขวา 96 เช่นกันนะครับหมายความว่าตำแหน่งที่เขามีค่าพลังมากที่สุดก็คือ SS กองหน้าตัวต่ำ Second Striker เนี่ยนะครับ 101 นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับความสามารถในการเล่นเกมรุก 93 ครับ ball control dribbling tight possession ครับการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลการเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ 99 เต็ม max ทั้งหมดเลยฮะ ส่งสั้นส่งยาว 91 92 ครับ finishing ดีด้วยนะครับ 96 นะครับยิงลูกฟรีคิกก็พอได้นะครับ 88 ลูกปั่นซ้าย 94 ครับ speed 93 ครับ speed ต้น 95 นะฮะไม่ได้เชื่องช้านะครับ Kicking Power ยิงแรง 92 ครับแล้วก็ stamina 89 แต่ว่า balance การส่งตัว 99 เต็ม max ครับ น่าจะครองบอลเลี้ยงบอลล็อกบอลมันแน่นอนครับการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็คือเท้าซ้ายเนี่ยความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับแต่ว่าความคล่องแคล่วอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับส่วน skill นะครับก็มีทั้งหมด 10 skill เต็ม max นะครับไม่สามารถเปิดเพิ่มได้แล้วนะครับมี skill ความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอล3 skill ครับ flip flap Marseille turn cut behind and turn แล้วมี skill ยิงไกล long range shooting มา1 skill นะครับตอกลูกส้น heel trick แล้วก็ที่เหลือเป็น skill ส่งบอลนะครับ one touch pass weighted pass outside curler low lofted pass แล้วก็ภาวะการเป็นกัปตันทีมหรือว่า captaincy นะครับ playing style ของเขาเป็น hole player ครับ สำหรับโยฮัน ครัฟใน PES 2021 นะครับเป็นนักเตะตำนานในนามของบาร์เซโลนานะครับแต่จะว่าไปถ้าเกิดในฐานะนักเตะนะฮะโยฮัน ครัฟประสบความสำเร็จกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมากกว่าบาร์เซโลนาด้วยซ้ำนะครับในฐานะนักเตะนะฮะโยฮัน ครัฟได้แชมป์ลีกสูงสุดกับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมถึง 8 สมัยลีกดัตช์นะครับท่านผู้ชม แต่สำหรับบาร์เซโลนาเนี่ยลีกสูงสุดของสเปนนะครับเขาได้แชมป์กับบาร์เซโลนา1สมัยนะครับในฐานะนักเตะโยฮัน ครัฟยังคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาถึง 3 สมัยนะครับเท่ากับมาโก ฟานบาเทนแล้วก็มิเชล ปาตินีนะครับผมเป็นรองเพียงแค่คริสเตียโน โรนัลโด 5 สมัย แล้วก็เลโอเนล เมสซี่ 6 สมัยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นนักเตะ ที่สุดยอดตลอดกาลอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับในฐานะผู้จัดการทีมนะครับเขาก็พาบาร์เซโลนานะครับคว้าแชมป์ลาลีกาถึง 4 สมัย แล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัยนะครับต้องบอกว่าโยฮัน ครัฟเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จทั้งในฐานะนักเตะแล้วก็ในฐานะผู้จัดการทีมอีกคนหนึ่งของวงการลูกหนังเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม แต่โดยส่วนตัวครับผมดูไม่ทันแน่ๆนะครับผมเขารุ่งเรืองในยุค 70 นะครับแล้วก็ ยุค 3 ฐานเสือดัตผมก็ดูแบบเผินๆนะแบบได้ยินชื่อคร่าวๆนะครับแต่ยังไม่ได้ดูฟุตบอลจริงจังตอนนั้นยังเด็กมากนะครับสำหรับยุค 3 ฐานเสือดัตนะครับผมแต่ว่าผมดูลูกชายเขาทันนะใครยังจำได้นะครับเขามีลูกชายที่ชื่อว่าจอร์ดี้ครัฟด้วยนะครับแล้วก็เคยเล่นให้กับแมนยูด้วยนะครับอันเนี้ยลูกชายอ่ะผมดูทันนะครับท่านผู้ชม สำหรับโยฮัน ครัฟในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Legend Player การ์ดสีเหลืองนะครับสำหรับเวอร์ชัน Iconic Moment เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ออกมาในการ์ดสีชมพูนะฮะแล้วก็ออกมาแล้วเนี่ยน่าใช้มากๆ เพราะว่าค่าพลังตัน max ถึง 101 ที่เราเห็นค่าพลังกันไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมค่าพลังสูงมากนะครับผม 101 เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งหลัก SS กองหน้าตัวต่ำนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขามี playing style เป็น hole player ไง เราสามารถพลิกแพลงจับโยฮัน ครัฟไปเล่นได้หลายแผนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครที่เล่นแผนหน้า 3 นะครับ จับโยฮัน ครัฟไปเล่นเป็นปีกแล้วตั้งเป็น SS มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ หรือถ้าเกิดใครเล่นแผนหน้า 2 นะครับ จับโยฮัน ครัฟมาเล่นเป็นกองหน้าเลย แต่ว่าตั้งเป็น SS เช่นกันครับ แล้วเราหากองหน้าแบบโหดๆเก่งๆ สักคนหนึ่งนะครับ แล้วมายืนคู่กับโยฮัน ครัฟเนี่ยเป็นอะไรที่perfect ครับท่านผู้ชม ตัว hole player ที่มีความสามารถสูงๆแบบนี้นะฮะ ปั่นป่วนคู่ต่อสู้ได้ดีมากนะครับ วิ่งหาช่องวิ่งอยู่ตลอดเวลา เคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ วิ่งมาต่ำบ้างวิ่งขึ้นสูง วิ่งออกข้างวิ่งอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชม แล้วทักษะการครองบอลของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆครับดูฮะจังหวะพลิกจังหวะ ball control แล้วจบสกอร์ก็ดีครับ แบบนี้ไม่ใช่แค่วิ่งตัวหลอกอย่างเดียวนะ เขาสามารถจบสกอร์ได้ดีอีกด้วยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ รับบอลแล้วรอกองหลังของคู่ต่อสู้เข้าแล้วพลิกสบายเลยครับ คือ ball control 99 dribbling 99 tight possession 99 แล้ว balance ยัง 99 ครับ ในเกมนี้มันมีไม่กี่คนฮะที่มีค่าพลังขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม จังหวะการครองบอลเลี้ยงบอลล็อกบอลพลิกหลบโยกอะไรแบบนี้โอ้โห มันง่ายมากนะครับ มัน perfect มากนะครับ แต่ว่ามันอาจจะนิดนึงตรงที่สรีระของเขาอะครับเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงนะ เวลาจังหวะการครองบอลถึงแม้ว่าจะมีค่าพลังสูง แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าก็ยังเป็นรองเมสซี่กับมาราโดน่านิดๆนะฮะในจังหวะการครองบอลนะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยสรีระของเขานะครับ มันดูความคล่องแคล่วอาจจะดูน้อยกว่าเมสซี่ น้อยกว่ามาราโดน่าไปนะครับท่านผู้ชม แต่นั่นคือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ แล้วเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่ครองบอลดีแล้วเชื่องช้าด้วยนะครับ ครองบอลดีแล้ว speed ก็พอมีครับ speed ต้นก็สามารถเอาตัวรอดได้ครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนบ้าล็อกเกินไปนะ แต่พยายามที่จะให้ดูว่าศักยภาพของนักเตะที่รีวิวอะฮะ เวลาถ้าเกิดเราจะเน้นครองบอลเน้นจุดเด่นของเขาเนี่ยเขาจะไปได้เยอะแค่ไหนครับ ดูฮะ จังหวะการแตะยาวแล้วก็กระชากเข้าไปเนี่ยทำได้ดีฮะ แต่เสียดายไม่มี skill long range drive ไง skill ปั่นไกลนะครับ ไม่งั้นจะสุดยอด perfect นะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับ รับบอลแล้วพยายามที่จะพาบอลไปกับเท้าเองครับ โดนพัวพันอยู่แต่ก็ยังเอาตัวรอดได้ครับ หมุนหลบกลับมาแล้วแหวกไปตรงกลางดื้อๆแล้วก็ยิงไกลครับ long range shooting เนี่ยความสามารถแบบนี้นะฮะถูกใจสายล็อกสายเลี้ยงแน่นอนครับท่านผู้ชม แต่ว่าบางคนก็จะบอกว่าถ้าเกิดไปเล่นในออนไลน์ล็อกไม่ได้แบบนี้หรอครับคำตอบคือใช่ครับ เล่นออนไลน์มันไม่ได้ลื่นแบบนี้ไง เล่นออนไลน์ส่วนใหญ่นะครับ 80% 90% มันจะหน่วงนะฮะ มันจะ delay ไปเสี้ยววินาที 1 วินาทีบางที 3 วินาทีครับ เรามัวไปเล่นล็อกๆแบบนี้ฮะ ตายแพ้แพ้รวดครับท่านผู้ชม ถ้าเล่นออนไลน์แล้วล็อกแบบนี้นะครับ แต่มันก็มีบางแมตช์ที่ ลื่นไหลนะครับ ลื่นไหลโดยเฉพาะเวลาเราเล่นกับเพื่อนเราเนี่ย สัญญาณเน็ตของเราดี สัญญาณเน็ตของเพื่อนดีนะครับ รวมถึงมือถือของเราต้องสเปคสูงด้วยนะ ยิ่งทำให้เล่นเกมนี้สนุกครับท่านผู้ชม มันต้องมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่จะทำให้เล่นสายล็อกแล้วสนุกครับ แต่ส่วนตัวผมก็ชอบเล่นสายล็อกนะ บางทีไปเล่นออนไลน์แล้วเจอหน่วงๆ lag ๆเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าติดล็อกเกินไปครับท่านผู้ชม แต่เวลาผมรีวิวนักเตะผมก็ไม่ได้ติดเลี้ยงติดล็อกไปซะทุกคลิปนะครับ นักเตะคนไหนมีจุดเด่นด้านไหนผมก็เน้นด้านนั้นไง นักเตะคนไหนยิงไกลเก่งผมก็เน้นจังหวะการยิงไกลให้ดูนะครับ นักเตะคนไหนมี speed สูงผมก็เน้นจังหวะการกระชากจังหวะการลากเลื้อยให้ดูนะฮะ โยฮันครัฟเขามีจุดเด่นในเรื่องของการครองบอลผมก็เน้นการครองบอลไง ผมไม่ได้เน้นให้ ดูว่าผมเล่นเก่ง ผมรีวิวผมไม่ได้เน้นฝีมือตัวเองนะ ผมรีวิวเพื่อให้ดูศักยภาพของนักเตะฮะ ไม่ใช่ดูศักยภาพของผมนะฮะท่านผู้ชมดูจังหวะนี้นะครับ อันนี้อาจจะฟลุกก็ได้ครับ อันนี้อาจจะฟลุกก็ได้ยอมรับครับ <laughs> ดูจังหวะแตะเข้าไปครับ มุมไม่มีเลยนะ speed กระชากเข้ามาด้านในครับจังหวะกองหลังไม่เข้าด้วยครับ แล้วยิงแหวกเข้าไปดื้อๆฮะได้สกอร์ด้วย สวยงามครับ ที่ชอบก็คือเป็น hole player แล้วมีความคล่องตัวสูงแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม จริงๆ แผนเนี่ยผมใช้ CF คนเดียวแล้วมันมีหน้าต่ำตำแหน่งหนึ่งนะครับ 4-2-2-2 นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นแผนนี้อยากลองแผนนี้นะครับ ไปหาซื้อกันดูนะครับ โค้ชของบาเยิร์นมิวนิกคนปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ ผมว่าเหมาะเลยแหละ เหมาะเลยแหละครับ ใช้โค้ชคนนี้ใช้แผนแบบนี้แล้วจับโยฮันครัฟยืนเป็น SS นะฮะท่านผู้ชมถือว่าลงตัวสุดๆนะครับ แล้วเราก็หากองหน้า CF เก่งๆ โหดๆ สักคนหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเอ็มบัปเป้หรือว่าลูมินิเก้นะครับ ยิงลูกฟรีคิกก็ดีอีกด้วยนะท่านผู้ชมนี่ผมพยายามที่จะยิงปั่นก้อยฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีนักเตะคนอื่นที่ยิงฟรีคิกเทพๆนะครับมอบหมายให้โยฮันครัฟก็ยิงได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นยิงลูกฟรีคิก หรือว่าเตะมุมนะครับก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กล่าวโดยสรุปนะครับโยฮันครัฟในเวอร์ชัน Iconic Moment นะครับก็ถือว่าสมฉายาของเขานะครับนักเตะเทวดานะครับเก่งจริงโหดจริงนะครับแต่ต้องใช้ให้เป็นนะครับเนื่องจากว่าเขาเล่นตำแหน่ง SS แล้วก็มี Playing Style เป็น Hole Player นะครับถ้าเกิดใครเล่นไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ๊ะวิ่งมั่วเกินไปหรือเปล่าไม่วิ่งนำทางไม่วิ่งได้ดังใจเลยนะฮะท่านผู้ชมต้องลองศึกษา Hole Player แล้วก็ลองจับไปเล่นในตำแหน่งต่างๆนะครับท่านผู้ชมจะชอบ Playing Style นี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Is there any Cruyff? Well, it is Hi there you are. Cruyff did give it a fair old crack, and he got words to step up again.